สวัสดีค่ะ วันนี้เราชวนวิเคราะห์ภาพรวมของตลาดหุ้นกู้ในปี 2567 กันนะคะ จริงๆแล้วเราก็สัมภาษณ์ไปแล้วนะคะ อย่างคุณเอิญสุริยะฉายไปก็ฉายให้ภาพให้เห็นแล้วว่าไปดูยังไงบ้าง แต่วันนี้เป็นมุมของนักวิเคราะห์กันบ้าง ก็อย่างที่ทราบกันนะคะ ว่านักวิเคราะห์เขาก็เป็นนักวิเคราะห์จริงๆนะคะ เขาก็จะตามไปขุดคุ้ยมาเลยนะ มีวิธีการในการดูของเขาว่าเขาจะดูยังไงบ้างว่า หุ้นกู้อันไหนที่น่าจะมีผลกระทบคือไม่สามารถจ่ายหนี้ได้นะคะ แล้วจริงๆก็ตัวเลขเนี่ยก็ออกมาแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่สามารถจะเปิดเผยชื่อหุ้นตรงนั้นได้ แต่สามารถบอกได้นะคะว่า ในแต่ละบริษัทที่เขาไปดูมาเนี่ย เท่าที่เราคุยข้อมูลนอกรอบกับเขานี่มีอยู่ประมาณ 3-4 บริษัทนะคะ ที่มีโอกาสผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งก็ประมาณสัก 6% หรือว่าประมาณสัก 25,000 กว่าล้านบาทนะคะ อันนี้เนี่ยน่ากลัวมากๆนะคะ ก้อนเนี่ยน่ากลัว แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าที่จะครบกำหนดดีลนะคะ ในการที่จะต้องมีการจ่ายเนี่ยก็ประมาณสัก 900,000 ล้านบาทนะคะ ในปีนี้แล้วเขาค่อยๆทอนออกมาเรื่อยๆนะคะ ว่าในแต่ละบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยบริษัทไหนงบดุลแข็งแกร่งบ้าง แล้วก็ยังสามารถที่จะชำระหนี้ได้ หรือว่าบริษัทไหนที่ดูแล้วเนี่ยเรโชของเขาที่เขาไปหามาเดี๋ยวต้องฟังเขานะคะว่าเขามีวิธีการในการดูยังไง อันนี้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 3-4 บริษัทนะคะที่มีความซุ่มเสี่ยงมากทีเดียวนะคะ แล้วก็ผลกระทบเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนกับบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ วันนี้เราไปพูดคุยกับคุณสุทธิชัยหรือว่าคุณโบ๊ทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเนาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณโบ๊ทค่ะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของหุ้นกู้นิดนึงนะคะ เพราะว่าหุ้นกู้ส่วนใหญ่ก็จะจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะ เข้าใจว่าคุณโบ๊ทก็ไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วแหละว่าสำหรับหุ้นกู้ที่จะมีการครบดีลภายในปีนี้เนี่ยมีหุ้นตัวไหนบ้างนะคะ ก็คือมีบริษัทไหนบ้าง แล้วก็มีใครที่มีความเสี่ยงบ้าง แต่ให้คุณโบ๊ทเนี่ยพูดภาพรวมก่อนดีกว่านะคะ ว่าเท่าที่ไปดูมาเนี่ยความเสี่ยงของตลาดหุ้นกู้เนี่ยตอนนี้เท่าที่เราดูเนี่ยมันขนาดไหนคะ เพราะว่าเข้าใจว่าหุ้นกู้เดี๋ยวมันก็อาจจะลามไปได้ถ้าสมมุติว่าไม่สามารถที่จ่ายชำระได้ตามกำหนด
ครับจริงๆแล้วถ้าเรามองในเชิงของตัวภาพรวม ของหุ้นกู้ที่จะครบกำหนดชำระภายในปีนี้มันจะมีมูลหนี้ทั้งหมดอยู่ประมาณสัก 890,000 ล้านนะครับหรือถ้าเลขกลมๆก็มาสัก 900,000 ล้านโดยประมาณนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ประมาณสักมากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะอยู่บนชั้นที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
investment grade ซะเยอะนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมาจากบริษัทที่เป็น บริษัทใหญ่ๆนะครับปตท.ปูนนะครับรวมถึงในส่วนของตัวบริษัทอย่างปตท.สผ.อะไรเงี้ยนะครับมิ้นเซ็นเทลอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะอยู่ใน องค์ประกอบที่เป็นลักษณะเดียวกันนะครับก็คือเป็นหุ้นที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะเรียกว่ามีบริษัทที่เป็นขนาดเล็กขนาดกลางถึงขนาดเล็กนะครับที่อาจจะเรียกว่ามีการครบกำหนดชำระภายในปีนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงนะครับอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ผมว่ามันไม่เยอะนะครับงั้นเนี่ยมองในองค์ประกอบรวมๆแล้วก็คือมูลหนี้ทั้งหมดนะครับ 890,000 ล้านเนี่ยมันดูเหมือนเยอะแต่ถ้าเรามองในรายละเอียดนะครับของการความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยนะครับมันก็ดูเหมือนไม่ได้ใช่ทั้งหมดนะครับจาก 900,000 ล้านที่จะมี การครบกำหนดภายในปีนี้และก็จะผิดนัดชำระหนี้ครับ
อืมค่ะทีนี้ถ้าเราดูจำนวนของบริษัทที่อาจจะ non rating หรือว่าเป็นบริษัทที่เป็น high yield bond ที่มีความเสี่ยงเนี่ยคุณโบ๊ทไปแกะตัวเลขต่างๆมาแล้วเนี่ยน่าเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนคะในจำนวนสักประมาณสัก900,000 ล้านเนี่ยค่ะ
ครับจริงๆแล้วถ้าเราแบ่ง บริษัทออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆแล้วกันเนาะนะครับก็คืองบดุลแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยนะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่อาจจะเรียกว่าไม่ได้มีความเสี่ยงนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
90% ของมูลหนี้ทั้งหมด นะครับกลุ่มที่2นะครับก็คือเป็นบริษัทที่อาจจะเรียกว่างบดุลมีความเสี่ยงนะครับคือตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับแต่ณตอนนี้ยังพอมี เขาเรียกอะไรครับมีความสามารถในการชำระหนี้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่เพียงแค่ว่าถ้าเศรษฐกิจมันชะลอปัจจัยภายนอกไม่เอื้ออำนวยนะครับมีอะไรผิดพลาดไปบนภาพของตัวเศรษฐกิจนะครับหรือว่าตัวธุรกิจของเขานะครับงบดุลที่มีความเสี่ยงอยู่แล้วมาเผชิญกับตัว ความเสี่ยงในการ ความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยกลุ่มนี้จะคิดเป็นประมาณสัก 5% ของมูลหนี้ทั้งหมดนะครับและก็สุดท้ายนะครับก็คือเป็นทั้งบริษัทที่งบดุลอ่อนแอนะครับแล้วก็มีความสามารถในการชำระหนี้ต่ำ
อืม
นะครับอันนี้จะคิดเป็นประมาณสัก 6% นะครับของตัวมูลหนี้ทั้งหมดนะครับหรือคิดเป็นเลขกลมๆก็ประมาณสัก 52,000 ถึง 3,000 ล้านบาทโดยประมาณนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นมูลค่ามูลหนี้ที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเทียบกับองค์ประกอบรวมๆแล้วก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เรียกว่าบริหารจัดการได้นะครับแล้วก็อาจจะเรียกว่าเป็นบริษัทที่เป็นขนาดเล็กซะเยอะนะครับไม่ได้มีบริษัทที่เป็นลักษณะขนาดใหญ่นะครับจริงๆเราจริงๆตัวเราเองเราก็มีการทำอยู่ภายในเนาะนะครับว่า 3-4 บริษัทนะครับที่มีโอกาสจะผิดนัดชำระหนี้เนี่ยนะครับมันคิดเป็นมูลหนี้ ประมาณสักเกือบครึ่งหนึ่งนะครับของคนที่มีโอกาสผิดนัดชำระหนี้ทั้งหมด นะครับแต่เพียงแค่ว่าเรา เราอาจจะไม่ได้ mention ชื่อบริษัทนะเพราะว่ามันอาจจะไปกระทบกับเขาในช่วงเวลาของการ roll over หรืออะไรต่างๆก็ดีนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราทำบนทฤษฎีนะครับเขาอาจจะใช้โลกความเป็นจริงนะครับมันอาจจะมีความผิดแปลกแตกต่างกันนะครับก็อาจจะไม่ได้อยากจะเมนชื่อณตรงจุดนี้นะครับแต่เพียงแค่ว่ามันมีบริษัทที่กระจุกตัวนะครับแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้ในปีนี้พอสมควรนะครับแต่ก็อยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้นะครับและถ้าเรา
อืม
มองนะครับผลกระทบนะครับของ มูลหนี้ 6% อันนี้แล้วตีเป็นมูลค่าตลาดของตัวกลุ่ม ของมูลค่าหุ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับของในกลุ่ม 6% เนี้ยมันแอบน้อยนะครับมันก็คือประมาณสัก 3% นะครับของ Market Cap ทั้งหมด นะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากแต่ผมว่ามันอาจจะลุกลามในกรณีที่คนอาจจะขาดความมั่นใจนะครับและคนอาจจะมีความตื่นเต้นตกใจไปนะครับแต่ถ้าเรามอง แบบเป็นธรรมนะครับแล้วก็มองบนภาพของการลงทุนจริงๆนะครับผมว่าอันนี้บริหารจัดการได้นะครับทุกๆปีก็จะมีการผิดนัดชำระหนี้นะครับในระดับนี้อยู่เนืองๆอยู่แล้วนะครับทั้งในตลาดไทยและตลาดต่างประเทศเองก็เป็นในรูปแบบเดียวกันครับ
อืมค่ะเจาะลงไปอีกนะคะว่าเวลาที่คุณโบ๊ทดูเนี่ยในมุมของนักวิเคราะห์ก็คงไม่มีใครเชี่ยวชาญเท่าเราอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราเป็นนักวิเคราะห์ก็คือจะต้องลงไปถอดโมเดลของธุรกิจมาแล้วก็ลงไปแกะงบการเงินต่างๆมาคุณโบ๊ทดูอะไรบ้างลงไปแกะอะไรบ้างคะเผื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับคนทั่วๆไปถ้าเผื่ออยากจะเข้าไปดูด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆจริงๆการมองในส่วนแบบนี้ในเชิงทฤษฎีเนี่ยนะครับเราก็จะทำได้โดยการใช้ตัวแปร2ตัวนะครับอาจจะมีคนใช้ตัวแปรมากกว่าผมนะครับแต่บังเอิญว่าผมใช้ตัวแปร2ตัวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะแตกในรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันอันแรกเลยก็คือเขาเรียกว่า debt service ratio นะครับก็คือ
อืม
ถ้าพูดกันทฤษฎีก็คือ EBITDA นะครับลบ capex นะครับแล้วก็เอาไปดูนะครับว่ามีความสามารถในการ ชำระในส่วนของตัวต้นทุนทางการเงินหรือว่าตัวดอกเบี้ยมากขนาดไหนนะครับหรือว่าเอา cash flow นะครับไปเทียบกับตัว ดอกเบี้ยจ่ายเลยนะครับว่ามีความสามารถในการจ่ายชำระหนี้มากขนาดไหนนะครับหากว่า ratio อันเนี้ยต่ำกว่า2แสดงว่าครึ่งหนึ่งหรือว่าแบบส่วนใหญ่ของตัวเงินที่คุณได้มาเนี่ยมันไปจ่ายภาระหนี้ดังนั้นเนี่ยบริษัทพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยหากว่าต่ำกว่า2เท่าผมก็อาจจะพิจารณาว่าคุณมีความสามารถในการชำระหนี้ต่ำอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าอันเนี้ยมันเป็นภาพที่เป็น static นะครับหรือว่าเกิดขึ้นในไตรมาสที่3นะครับอาจจะไม่ได้มองไปอนาคตข้างหน้าก็ว่าเขาอาจจะมีธุรกิจดีก็ได้แต่เพียงแค่ว่าเรามองณตรงจุดนั้นนะครับเพราะเราก็อาจจะไม่ได้ไปสแกนทั้งหมดเนาะพี่ว่า ในหุ้นแบบ90ตัวนะครับที่มีครบกำหนดชำระ ตัวหุ้นกู้เนี่ยบริษัทไหนมี outlook ยังไงแต่เพียงแค่ว่ามองณตรงจุดนั้นว่ามันเป็นยังไงนะครับตัวที่2นะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น Altman Z Score นะครับอันนี้ก็ มันก็จะเป็นโมเดลวิธีการคิดถึงความเสี่ยงของตัวงบดุลนะครับว่ามีโอกาสในแง่ของการ เขาเรียกอะไรครับล้มละลายนะครับหรือว่า bankruptcy หรือเปล่านะครับซึ่งในเนี้ย
อืม
มันก็จะมี factor ด้วยกันทั้งหมดอยู่5ตัวนะครับตัวแรกเลยก็คือเป็น working cap เทียบกับ total asset นะครับหรือว่าจะเรียกว่าเป็นสภาพคล่องของบริษัทที่มีอยู่ก็ได้นะครับอันนี้คือ
อืม
factor ที่1 2นะครับก็คือเป็นตัว retained earning นะครับเทียบกับ total asset นะครับหรือจะตีความหมายได้นะว่าอันนี้ก็คือเงินในกระปุกออมสินว่าคุณมีเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ3นะครับก็คือเป็น earning before tax นะครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมาแหละว่าดูไซส์ของตัว earning ว่าคุณ มีความสามารถหรือว่ามีประสิทธิภาพในการหาเงินเมื่อเพื่อชำระดอกเบี้ยมากน้อยขนาดไหนซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะเรียกว่าคล้ายและใกล้เคียงนะครับกับตัว debt service ratio แต่อาจจะมีวิธีการคิดแตกต่างกันนะครับอันที่4นะครับอันนี้ก็จะอาจจะเรียกว่าเป็น market value นิดนึงนะครับก็คือเป็น market value นะครับเทียบกับตัว book value นะครับก็อาจจะตีความหมายได้แหละว่าอันนี้มันเป็นลักษณะของตัวความผันผวนนะครับเป็น asset price dimension ว่าบริษัทนี้นะครับมี valuation มากน้อยขนาดไหนนะครับเวลาไปเอากู้เงินมานะครับไปวางหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เขาใช้พิจารณานะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเป็นรายได้นะครับเมื่อเทียบกับตัว
อืม
total asset นะครับว่าคุณมีความสามารถในการหารายได้นะครับไอ้เรื่องกำไรก็ส่วนหนึ่งเนาะนะครับเรื่องรายได้นะครับณปัจจุบันนี้คือถ้ารายได้คุณไซส์ใหญ่ก็มีโอกาสเหมือนกันว่าคุณก็อาจจะมีกำไรเยอะก็ได้นะครับด้วยภาพในรูปแบบนี้5ตัวนี้แล้วก็เอามาทำในโมเดลนะครับคิดง่ายๆนะครับซึ่งไปอ่านในเว็บไหนก็มีนะครับก็คือ Altman Z Score แล้วก็เอา5 factor นี้มาเป็นสมการนะครับเขาจะมีวิธีการคิดอยู่ถ้า Altman Z Score เนี่ยต่ำกว่า 1.8 เท่านะครับเราก็จะตีความหมายนะครับว่าเป็น บริษัทที่มีความเสี่ยงในฐานะเรื่องงบดุลนะครับแล้วก็มีโอกาสในแง่ของการ ล้มละลายได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็น 2ปัจจัยความเสี่ยงที่ผมเอามาสแกนนะครับก็ถ้าเอาบริษัทเหล่านั้นมานะครับเอาตัวเลขที่ผมพูดนะครับแล้วก็เอามา
อืม
ทำตัวเลขเนี่ยคุณก็จะได้แบบที่ผมเห็นนะว่า 6% นะครับของตัวมูลหนี้หุ้นกู้ในปีนี้มีโอกาสผิดนัดชำระหนี้ครับ
อ๋อค่ะเราตัดกันที่ 1.8 1.8 เท่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
1.8 ของ Altman Z Score นะครับถ้าคุณคิดมาได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้พวกนี้คุณสามารถจะหาได้จากตัว
อืม
Set Smart เนาะนะครับหรือว่า ใครอยากทำบนภาพของตัว Excel ก็ทำได้ใครมี Set Smart นะครับก็ดึงข้อมูลมาทำแล้วก็จะได้ตัวเลขเดียวกับผมเหมือนกัน นะครับ
อืมค่ะได้มา
ยิ่ง
5 ตัว
Altman Z score สูงๆถ้า Altman Z score สูงๆก็แสดงว่าคุณก็ปลอดภัยได้แหละนะว่าบริษัทเขา
ค่ะ อ๋อ
ดูยังอยู่ในทิศทางที่เรียกว่า
ค่ะ
มีกำลังนะครับในแง่ของการชำระหนี้ได้อยู่ครับ
ค่ะคุณโบ๊ททำด้วยวิธีนี้แล้วปรากฏว่ามีอยู่5ตัว5บริษัทใช่ไหมคะที่มีความเสี่ยง
มีไม่ มี factor 5ตัวนะครับที่ใช้ใน
5 5
Altman Z score
อ๋อโอ เค Factor 5 5บริษัท
ครับ แต่มีหลายบริษัทนะครับที่แต่มีหลายบริษัทนะครับ
5ตัวแต่
ที่ตกอยู่ในเข้าข่ายนะครับก็คือ Altman Z score ต่ำกว่า
ค่ะ
1.8 นะครับแล้วก็ตัว Debt Service
อื ม
Ratio ต่ำกว่า 2 เท่าเนี่ยนะครับมีเป็น 10 บริษัท
โอ้ ค่ะเสี่ยงจริงๆเนี่ยที่ดูแล้วเนี่ย
ครับ
สงสัยจะไม่รอดอะผิดนัดแน่ๆเลยประมาณสักกี่บริษัทคะแล้วอยู่ในกลุ่มไหนคะ
มันจริงๆมันแอบตอบยากนะคุณเนาเพราะว่าบางบริษัทเองก็ดูเหมือนเราใช้ทฤษฎีนะครับในเชิงของการสแกนเนาะเขาอาจจะไม่ได้มีปัญหาแบบที่เราเห็นก็ได้นะครับเขาอาจจะมี
อืม
กำลังภายในนะครับหรือว่ามีความสามารถพิเศษในการชำระหนี้ก็ได้นะครับซึ่งอันนั้นผมว่าก็ ถ้ามองในทฤษฎีเนี่ยพี่ก็อย่างที่บอกแหละว่า ผมว่ามันมีประมาณสัก 6% ของมูลหนี้ทั้งหมดที่มีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้ในปีนี้ครับซึ่งถามว่าอยู่ในกลุ่มไหนนะครับถ้าถามว่าอยู่ในกลุ่มไหนหลักๆเลยก็คืออยู่ในกลุ่มพวกอสังหานะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตัวพวกรับเหมาก่อสร้างแบบที่เราเห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็น
อืม ค่ะ
sector หลักๆที่อยู่ใน กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับที่อาจจะเรียกว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับผมว่าหลายๆคนก็อาจจะเริ่มเห็นแล้วล่ะนะว่าเห็นเขาลางๆแล้วล่ะเพราะว่าตัวธุรกิจนี้มันก็มีหนี้สูงเนาะนะครับแล้วก็อาจจะเรียกว่า
ค่ะ
มีการชะลอตัวลงของตัวธุรกิจในช่วงหลังระยะหลังเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ ในแต่ละธุรกิจเนี่ยมันมีความแตกต่างกันออกไปไหมคะเพราะว่าบางธุรกิจนี่เขาอาจจะต้องแบบว่าอย่างของก่อสร้างอย่างเงี้ยหรือว่าอสังหาเนี่ยมันเป็น Capital Intensive อยู่แล้วคือมันต้องใช้ทุนสูงอะในเรื่องของการสร้างการเติบโต ลักษณะของการดูของเรานี่มันการวัดนี่มันแตกต่างไปกับธุรกิจอื่นๆไหมคะ
ครับ มันจริงๆจริงๆเราก็อาจจะ
หรือมี benchmark ไหมคะ
คือเราไม่ได้มี benchmark ครับคุณเนาคือเราใช้มาตรฐานเดียวกันเนาะนะครับก็อย่างที่บอกแล้วคุณเนาว่าเราอาจจะใช้ทฤษฎีเนาะนะครับเราอาจจะไม่ได้ตีความหมายได้ทุกอย่างนะครับจริงๆเราตัดหุ้นที่อาจจะเรียกว่าเป็นหุ้นกลุ่มการเงินไปด้วยเนาะนะครับหุ้นกลุ่มการเงินเขาก็อาจจะเป็น
อืม อืม
capital intensive แบบที่คุณเนาบอกดังนั้นเนี่ยผมว่า
อืม
การมองในภาพรวมมันก็อาจจะไม่ได้แฟร์กับทุกบริษัทที่ใช้ ratio นี้นะครับแต่เพียงแค่ว่าเอามาเป็น guideline แล้วกันว่าบริษัทไหนมีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยงซึ่งเราก็ต้องไปนั่งดูเพิ่มเติมนะว่าธุรกิจของเขาอาจจะมีความเสี่ยงในระยะเวลาถัดไปมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่สิ่งที่เรา
อืม
ทำมาเนี่ยนะครับคือสบายใจได้นะว่า90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับมีเป็นบริษัทที่มีงบดุลแข็งแรงเราอาจจะเป็น เราอาจจะเป็นประเทศที่มีบทเรียนนะครับจาก ช่วงต้มยำกุ้งมาแล้วนะครับว่าการมีงบดุลที่อ่อนแอเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงซึ่งบริษัทยักษ์ๆในบ้านเราเองนะครับหากว่าไม่เกิดการโกงอะไรกันเสียก่อนเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นบริษัท เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับที่อาจจะเรียกว่ามีงบดุลที่แข็งแรงนะครับแล้วมีความเสี่ยงด้านฐานะทางการเงินค่อนข้างต่ำ
ค่ะ อืมค่ะคุณโบ๊ทถ้าลองเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยเขามีปัญหาเหมือนเราไหมที่แบบ ออกหุ้นกู้มาแล้วก็จ่ายชำระไม่ได้เพราะว่าดอกเบี้ยมันเป็นอยู่ระดับที่ขาขึ้นพอดีดอกเบี้ยมันสูงอะแล้วก็เศรษฐกิจก็ชะลอตัว ประเทศอื่นๆเขาเป็นคล้ายๆเราไหมคะ
จริงๆ จริงๆประเทศอื่นในเชิงของตัว
Ratio
ratio เนี่ยผมว่าลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับอย่างในฝั่งของตัวอเมริกาเนี่ยนะครับบริษัทที่มีงบดุลแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสามารถในการชำระหนี้สูงๆเนี่ยนะครับมันคิดเป็นประมาณสัก
อืม
92% ของ total market cap ทั้งหมดนะครับในฝั่งของตัวยุโรปนะครับก็อาจจะลดหลั่นลงมาหน่อยนะครับประมาณสัก 88% นะครับดังนั้นเนี่ยมองในองค์ประกอบโดยรวมเลยคือผมว่าเขาก็อาจจะมีลักษณะที่เรียกว่าใกล้เคียงกับบ้านเราเหมือนกันเนาะนะครับก็คือเอาเป็นว่า สัดส่วนนะครับของบริษัทที่มีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้สูงๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีงบดุลที่มีความเสี่ยงเนี่ยนะครับของเขาก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน 5% ทั้งในอเมริกาและในยุโรปนะครับก็อยู่ใน ratio ที่เรียกว่าถ้ามองในเชิงของตัว
อืม
ratio เนี่ยผมว่าเราอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันดังนั้นเนี่ยก็ไม่ควรจะตกใจบนภาพนี้นะครับเพราะว่าประเทศอื่นเองก็มีบริษัทที่อาจจะเรียกว่าเป็นงบดุลอ่อนแอและมีความสามารถในการชำระหนี้ต่ำเหมือนกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะไม่ได้ยินข่าวบ่อยเพราะว่ามันเป็นบริษัทเล็ก นะครับอย่างในต่างประเทศเขามองมาอย่างเงี้ยอย่างแบบ บริษัทแบบที่อาจจะเรียกว่าไม่ได้เป็นสตาร์ทและผิดนัดชำระหนี้อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแค่รู้สึกว่าเฮ้ยบริษัทอะไรวะอะไรเงี้ยแล้วก็มองผ่านไปนะครับผมว่าเราเองก็เป็นภาพที่คล้ายกันกับในบริษัทในต่างประเทศแต่เพียงแค่ว่าในฝั่งของตัวประเทศจีนเนี่ย คุณเรารู้อยู่แล้วนะครับแล้วคุณนักลงทุนที่อาจจะติดตามนะครับในฝั่งของตัวเมืองจีนมาพอสมควรเนี่ยนะครับประเทศจีนมีสัดส่วนของคนที่จะมีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยนะครับถึงประมาณสัก 7-10% โดยประมาณนะครับแล้วก็มีบริษัทที่แข็งแรงจริงๆเนี่ยเพียงแค่
อืม
70% ของทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยจีนก็อาจจะดูเหมือนมีความอ่อนแอนะครับมากกว่าประเทศอื่นดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเรามองในเชิงของตัวการลงทุนนะครับจีนก็มีความเสี่ยงมากกว่าอเมริกายุโรปนะครับอเมริกาก็แข็งแรงสุดนะครับแต่ถ้าเทียบเราอเมริกายุโรปนะครับในเชิงของตัวความสามารถในการผิดนัดชำระหนี้นะครับหรือว่า ความแข็งแรงของตัวงบดุลของบริษัทจดทะเบียนผมว่าใกล้เคียงกัน
อืมเอ๊ะแล้วอย่างกับประเทศอื่นๆล่ะคะอย่างนอกจากอเมริกาซึ่งอันนั้นเขาพัฒนาแล้วถ้าเป็นคล้ายๆเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับจริงๆถ้าเรามองในประเทศอย่างประเทศอินโดมาเลหรือว่าในส่วนของตัวเวียดนามเองนะครับก็ไม่ได้เยอะมากนะครับสัดส่วนอาจจะค่อนข้างจะ
ประเทศกำลังพัฒนา
vary นะครับคน ผมว่าประมาณสัก 90% นะครับของทั้งหมดเนี่ยมีความสามารถในการชำระหนี้สูงแล้วก็มีงบดุลสูง นะครับมันอาจจะเรียกว่าณตอนนี้เราอาจจะมองเขาเรียกอะไรครับคุณเนาเราอาจจะกังวลนะครับเวลาเรา ภาษาเศรษฐศาสตร์ก็อาจจะเรียกว่าเป็น animal spirit มันหายไปนะครับเราก็อาจจะเริ่มมีความกลัว
อืม
บนภาพที่เรียกว่าเฮ้ยเมื่อมีหุ้นกู้มาแล้วนะครับเราก็อาจจะตีความหมายว่าในช่วงเวลานี้ดอกเบี้ยมันสูงนะครับคนไม่มีความมั่นใจนะครับก็อาจจะทำให้การผิดนัดชำระหนี้ของตัวหุ้นกู้นะครับมีสูงก็ได้เพราะว่าหลายๆบริษัทเองก็ต้องอาศัยการ roll over คุณเนานะครับเขาไม่ได้หมายความว่าเขายืมเงินมาทำโปรเจกต์นี้เสร็จปุ๊บคืนเงินจบนะครับเขายืมมานะครับ
อืม
ต่อยอดแล้วก็คืนปุ๊บเขาก็ต้องการเงินก้อนนั้นกลับมาใหม่นะครับเป็น working cap หรือเป็นอะไรก็ตามนะครับอันนี้ก็ใช้ตัว factor ที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับใน Altman Z Score เนี่ยนะครับผมว่าช่วยได้ผมว่าหลักๆใหญ่ใจความ สำคัญเลยก็คือ retain earning นะครับกับตัว working cap ที่เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับเพราะว่าถ้า liquidity asset หรือว่าสินทรัพย์สภาพคล่องน้อยๆแล้วมีเงินน้อยๆเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้แล้วเหมือนเรามี
อืม ค่ะ
จะต้องจ่ายเงินละแต่แบบสภาพคล่องเราตึงมากเลยนะครับค่าเทอมลูกก็ต้องจ่ายนะครับแล้วก็อะไรนะเหมือนแบบเงินในกระเป๋าก็ไม่มีนะครับมันก็ต้อง delay หนี้ออกไปนะครับผมว่ามันก็คิดประมาณนี้ครับ
อืม
หลักๆเลยก็คือผมว่าในตลาดในฝั่งของตัวเอเชียถ้าไม่ใช่จีนนะครับผมว่าในรอบนี้ยังไม่ได้เห็นสัญญาณของการผิดนัดชำระหนี้อย่างมีนัยสำคัญในตลาดสำคัญสำคัญที่เราไปลงทุนกันอยู่ณปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ อ๋ออุ๊ย
ถ้ามันไม่เกิดสถานการณ์ของการโกงนะคุณเนาแบบอย่างในเวียดนามเรื่อง
ค่ะ
corporate bond ในปีที่ผ่านมานะครับก็มีการควบคุมอะไรกันไปก็ผมว่าอันนั้นมันเกินการคาดการณ์ของเราอะเราไม่สามารถจะคาดการณ์ได้ว่าใครจะโกงหรือไม่โกง
อืม อืม ค่ะเอ๊ะอย่างของจีนฟังดูเหมือนแบบว่าเขามีหัวเชื้อมาจากอสังหาริมทรัพย์ด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็บริษัทภายในประเทศเขาเองอย่างที่คุณเนารู้เนาะนะครับผมนั่งฟังดร.กอบศักดิ์นะครับหลายๆคนที่พูดถึงในฝั่งของตัวเมืองจีนเนี่ยผมว่ามันดูเหมือนเขามีปัญหา
อืม
supply ไม่พอนะครับปัญหา demand เขาดูเหมือนมีการชะลอตัวลงด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเจอทั้งปัญหา supply ที่ over แล้ว demand ที่มันชะลอเนี่ยมันก็ดูเหมือนเป็นตัวจุดชนวนแหละคุณเนานะครับสำหรับตัว
อือฮึ
property ที่มันไม่ดีมันก็กลายลามมาถึงภาคอื่นแล้วอย่างที่เรารู้นะว่าคนจีนลงทุนในอสังหาเยอะนะครับแล้วเมื่อมัน
ค่ะ
burst ออกมา wealth effect ก็หายนะครับ consumption ก็จะหายตามไปด้วยคนก็ไม่กล้าเหมือนกับบ้านเราแหละครับคือ
อืม
property ในฝั่งของตัว เห็นเนาะในเชิงของตัว product ที่เห็นเนี่ยนะครับ high yield ในฝั่งของตัวเอเชียนะครับให้ yield สูงขนาดไหนนะครับก็ไม่มีใครซื้อนะครับดูเหมือนเราก็
อืม
แค่จะกังวลแล้วก็หลีกเลี่ยงการลงทุนในฝั่งของตัวเมืองจีนที่เกี่ยวข้องอสังหาไปเลย นะครับผมว่าก็เป็นภาพที่คล้ายกันก็คือมันมีปัญหานะครับแต่เดิมที่เขามีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาเจอกับภาพของตัวเศรษฐกิจดอกเบี้ยที่สูงแต่ณตอนนี้จีนเขาก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มีการลดดอกเบี้ยอยู่อะไรเงี้ยมีการอัดเงินเข้าไปความเสี่ยงเขาก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันกับคนอื่นเนาะเขาอาจจะมีการแก้ไขประเด็นนี้ไปเรียบร้อยแล้วแต่ในประเทศอื่น
อืม ค่ะ อือฮึ
ดอกเบี้ยยังค้างเติ่งอยู่ข้างบนยังไม่มีใครลดดอกเบี้ยลงมา
ค่ะคุณโบ๊ทเท่าที่ดู เราคิดว่าประมาณสัก20,000กว่าล้านแล้วกันจากประมาณสัก52,000ใช่ไหมคะที่คุณโบ๊ทบอกไปที่บอกว่าอันนี้อาจจะมีเรื่องของการชำระเงินที่แบบดูอ่อนแออย่างเงี้ยแล้วก็ครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยที่บอกว่ามีโอกาสผิดนัดชำระหนี้คือส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างคะมันเกิดจากว่าเอ๊ะมันเป็นภาวะเศรษฐกิจมันแย่อย่างที่คุณโบ๊ทบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือดอกเบี้ยมันสูงค้างตึ่งอยู่ระดับสูงเลย ต้นทุนมันสูงมากหรือบริหารการผิดพลาดหรือมีการฟรอดก็คือมีการโกงกันในบริษัท ดูแนวโน้มแล้วเป็นยังไงคะไอ้ที่ออกตัวเลขออกมาเนี่ย
ผม คือ ถ้าถามผมนะคือผมว่าผมอาจจะตัดช้อยเรื่องการโกงในบริษัททิ้งไปก่อนเนาะเพราะว่าคือผมว่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาโกงจริงหรือเปล่าแต่สมมติถ้าเจออย่างในกรณี
ค่ะ ค่ะ
Stark เราก็ ตอบอะไรไม่ได้จริงๆเนาะคือเราไม่รู้จริงๆว่าเขาจะมาในรูปแบบนั้นนะครับส่วนอื่นนะครับเรื่องดอกเบี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะคุณเนาคือตามทฤษฎีเนี่ยเวลาแต่เดิมเนี่ยเราออกมาแล้วเรามีดอกเบี้ยในการกู้นะครับผ่านหุ้นกู้เนี่ย 3% สมมุตินะครับแล้วดอกเบี้ยเราขึ้นมาเราก็จะมีสเปรดที่เพิ่มขึ้นมาเนาะนะครับเราก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย 5% ผมว่าส่วนนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ผมว่าหลักใหญ่ใจความนะครับเหมือนอย่างที่ผมบอกแหละคือทุกบริษัทเนี่ยเวลาเขาจบหุ้นกู้ซีรีส์ที่1เขาก็ต้องมีหุ้นกู้ซีรีส์ที่2มาเนาะอยากได้เงินอันนั้นนะมากองไว้เหมือนเดิมเพราะว่าจะได้ใช้เป็น business as usual ต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นในภาพนี้ ดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วมันพอทำเนานะครับพอจะหาเงินได้นะครับบนภาพของตัวต้นทุนทางการเงินก็ไปลดต้นทุนเอาแต่เพียงแค่ว่าณตอนนี้ออกมาคนไม่เชื่อนะครับมันยิ่งแล้วใหญ่เลยก็คือขายไม่หมดแล้วจะเอาเงินมาจากไหนมา
อืม
roll over ใช่ไหมครับบางบริษัทเขาก็ leverage หมดเช่นแบบเรากู้เงินมา100บาทเราก็ต้องการใช้เงิน100บาทอย่างเต็มที่นะครับแล้ววันหนึ่งคือเราบอกว่าเราต้องคืน100แต่เรายังคงต้องใช้100บาทอยู่เหมือนเดิมแต่มีคนให้เราแค่80
หมุนต่อไม่ได้ อืม
20% เราก็ นะเราก็ไม่มีละดังนั้นเนี่ยมองในองค์ประกอบนี้เราก็แค่รู้สึกว่านะครับความเสี่ยง
อืม
มันอาจจะไม่ได้เกิดจากภาพของตัวภาวะดอกเบี้ยอย่างเดียวแต่เป็นการขาดความมั่นใจของนักลงทุนด้วยในระดับหนึ่งเหมือนกันนะว่าเฮ้ยบริษัทนี้นะครับหรือว่าแบบที่เราได้ยินเนาะปีนี้มีหุ้นกู้ที่จะครบกำหนด 900,000 ล้านคนก็ตกใจแล้วโอ้โห 900,000 ล้านมันจะ default ทั้งหมดเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้หลายๆคนรู้สึกได้ว่าโอ้โหขนาดเราไปลงทุนใน Triple B นะครับยังมี ความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้เลยนะครับมันต้องมาถึงขนาดแบบ
อืม
A นะครับ level เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่าคนที่เป็น
ค่ะ
high yield อยู่แล้วเนี่ยมันไม่สามารถจะ roll over ได้ ตามแผนที่เขาต้องการเอาไว้นะครับเมื่อมัน roll ไม่ได้การเติบโตในอนาคตข้างหน้าของบริษัทพวกนั้นในเชิงของตัวการลงทุนนะมันก็จะต้องลดน้อยถอยลงไปแล้วก็ต้องไปหาช่องทางอื่นนะครับเช่นการออกหุ้นนะครับหรือว่าเป็นการทำ private placement ซึ่งไอ้พวกนี้มีต้นทุนทางการเงินที่สูงกว่าการออกหุ้นกู้อยู่แล้ว
อืมค่ะคุณโบ๊ทแล้วมันจะลามไปตลาดหุ้นไหมคะเนี่ยถ้ามันเกิดผิดนัดชำระหนี้อะไรขึ้นมาเพราะตอนนี้ตลาดหุ้นเราก็ซบเซาอยู่แล้วเนาะ
คือ ครับจริงๆต้องบอกนะคุณเอาปฏิเสธไม่ได้นะครับเรื่องการตกใจของตัวนักลงทุนเนี่ยนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราพยายามสโคปดาวลงมาแล้วคุณเอาว่าเฮ้ยมันเป็นเพียงแค่ 3% 5% ของ total market cap แล้วมันเป็นบริษัทที่อาจจะไม่ได้มีนัยยะกับการลงทุนของทุกท่านด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นตกใจนะครับเพราะว่าบริษัทอย่างปตท.ปตท.สผ.มิ้นนะครับปูนนะครับ
ค่ะ อืม
พวกนี้เขายังคงสามารถจะมีเงินนะครับมีความสามารถเพียงพอในการจ่ายชำระหนี้เหมือนอย่างที่ผมบอกแล้วว่า
อืม
มากกว่า 90% ของบริษัทที่จะมีการครบกำหนดชำระหนี้ภายในปีนี้เนี่ยนะครับมีความสามารถนะครับและมีงบดุลที่แข็งแกร่งเพียงพอหรือว่ามีเงินแหละนะครับในแง่ของการจ่ายในส่วนของตัวหุ้นกู้คืน นะครับยิ่งนะครับถ้ามองในองค์ประกอบเนี้ยถ้าแบงก์ชาตินะครับเริ่มมีการลดดอกเบี้ยปัญหานี้ก็จะเริ่มทำเนาลงไป
อืม
นะครับแต่เพียงแค่ว่ามันก็จะเป็นปัญหาที่
อืม
เป็นผมมองว่ามันเป็นการขาดความมั่นใจของตัวนักลงทุนมากกว่านะครับ
ค่ะ อ๋อ
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราดูในรายละเอียดแล้วเป็นสแกนมาเนี่ยผมว่ามันไม่ได้มีหุ้นตัวไหนใหญ่เพียงพอที่ทำให้เราตกใจได้ว่ามันจะสร้างผลกระเทือนนะครับกับตลาดในภาพรวม
ค่ะ ค่ะ อืมแสดงว่าคุณโบ๊ทมองว่าการลดดอกเบี้ยก็เป็นทางแก้ปัญหาเรื่องนี้ทางหนึ่งเหมือนกันถ้าแบงก์ชาติลดดอกเบี้ย
ผมว่าก็ส่วนหนึ่งแหละครับแล้วก็ส่วนที่สองเลยก็คือมันห้ามกันไม่ได้เรื่องความกล้าความกลัวเนาะนะครับคนบางคนก็ยังคงมีความกล้าในแง่ของการลงทุนได้อยู่นะครับมองในส่วนของตัว
อืม
non investment grade บางตัวนะครับก็ดูมองชื่อไปก็อยากจะ roll over อยากจะ ทำต่อนะครับผมแค่รู้สึกว่ามันมี
อืม
impact แหละแต่ผมว่าอย่าไปกลัวมากเกินไปเนาะนะครับถ้ากลัวมากเกินไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาอื่นที่ทำให้สถานการณ์มันดูแย่ลงไปกว่าเดิมนะครับเรามองภาพรวมๆแล้วเนี่ยผมว่าบริหารจัดการได้ครับ แล้วก็ไม่ใช่บริษัทที่ผมพูดทั้งหมดเนาะและบริษัท
อืมเอาละค่ะ <chuckles>
6% ที่ผมบอกเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมดที่จะบอกว่าเขาจะ default ทั้งหมดอาจจะมีเพียงแค่10หรือ 20% ของทั้งหมดเท่านั้นนะครับเช่นสมมุติถ้าเราบอกว่ามี
ค่ะ
default 5,000 ล้านจาก 890,000 ล้านนะครับผมว่าอันนี้มันก็ดูเหมือนเราก็กังวลมากเกินไปนะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา
อืม
ครับ
อืมค่ะแต่ว่าฟังคุณโบ๊ทแล้วความเสี่ยงจริงๆตอนนี้มีประมาณสัก 25,000 กว่าล้านบาทละกันที่คุณโบ๊ทบอกว่ามีโอกาสสัก 3-4 บริษัทที่จะผิดนัดชำระก็คือประมาณสัก 6% แต่ถ้าลองไปเปรียบเทียบนะคะเพราะว่าเป็นหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยกับ Market Cap ของในตลาดเป็นมูลค่าตลาดเนี่ยจาก 6% ก็ประมาณสัก 30% เอ๊ะประมาณ 3% ขอโทษ 3% จาก Market Cap นะคะก็ดูแล้วบริหารจัดการได้แต่นิดเดียวเท่านั้นเองว่า คืออย่าเขาเรียกว่าเป็น domino effect ละกันถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหอันนั้น run แน่นอน run จากตลาดหุ้นกู้ไปสู่ตลาด หุ้นสามัญแน่นอน ค่ะก็ลดดอกเบี้ยนะคะตามที่ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้โพสต์ไปนะคะบอกว่าลดดอกเบี้ยเถอะคุณโบ๊ทก็บอกอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่น่าจะพอบรรเทาปัญหาได้ ค่ะคุณโบ๊ทวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ